รู้ไหม ปัสสาวะขัด ฉี่บ่อย หรือมีกลิ่นแรง อาจไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่นั่นคือสัญญาณนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ น้องหมา น้องแมว ปัสสาวะบ่อย มีกลิ่นแรง หรือฉี่ขัดขัดๆไม่สุด นิ่วทำให้สัตว์เลี้ยงเจ็บปวด อึดอัด และถ้าปล่อยไว้ อาจต้องผ่าตัด รู้หรือไม่ว่า นี่อาจเป็นสัญญาณของนิ่วในกระเพาะปัสสาวะที่สร้างความเจ็บปวด และอาจต้องผ่าตัด ปัญหานี้มักเกิดจากความเป็นด่างในปัสสาวะทำให้เกิดการตกผลึก และก่อตัวเป็นนิ่ว ปกป้องน้องหมาน้องแมวจากความเจ็บปวด ด้วย Methovet Tab อาหารเสริมช่วยลดและสลายนิ่ว พร้อมปรับค่า pH ในปัสสาวะ ป้องกันการเกิดนิ่วซ้ำ ช่วยสลายนิ่วเล็กหรือนิ่วทรายเมื่อทานควบคู่กับการรักษา ปลอดภัย ใช้ได้ทั้งสุนัขและแมว น้ำหนักน้อยกว่า สี่ กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่ง เม็ด เช้าเย็น น้ำหนักมากกว่าหรือเท่ากับ สี่ กิโลกรัม เท่ากับ สอง เม็ด เช้าเย็น เพราะเขาคือครอบครัวของเรา เลือก Methovet Tab วันนี้เพื่อให้เขามีรอยยิ้มและสุขภาพดีไปนานๆ ให้ Methovet ดูแลสุขภาพปัสสาวะของน้องๆ เพื่อความสุขทุกการเดิน วิ่ง และเล่นของเขา สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ มีทั้งกล่องร้อยเม็ดและแบบหนึ่งแผง